นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับ pong cham beng อัลบั้มกันตรึมรวมฮิต 2015 ออกพรรษานี้จากสังกัด Phairot Sao นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ร่วมสนุกกันนะครับขอบคุณทีมงาน เวทีเครื่องเสียงนะครับขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ขอบคุณพี่เจ้าภาพนะครับ สุดท้ายนะครับกับช่วงสุดท้าย ค่ำคืนนี้นะครับ
เป็นช่วงลานะครับช่วงสุดท้ายของพ่อแม่พี่น้อง ผมมาบอกฝันดีนะ ผมใส่ชุดนอนนะถึงบ้านผมนอนเลย อาผมสองเลียแม่เอาเลยคนนี้สรบเรือต้องเอาเน่ มันตาแม่เอาใจปรองสรบได้เลยโอ้เลียเราสรบเราเสร บ้านอยู่จูแม่เอา มันทาปรองใส ไงโดตา พอจูแม่เอาเลยคนนี้ สรเมียเลยโอ้ยความสุขความจำเริญ อา บองอา อาบองอา สมเนียแม่น้ำสรองลำตูวี บานจูจำเมญสเรมได้เอ่ยบานเตียบเมียทำไม แม่
อาลูกน้องเอ้ยดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราวินาเกลา เรียกเมียนา เรียกเราสนา เอ้ยโอ้น้อย
បាទ លាไม่เอากรุ๊ปเนี่ยเลียทั้งแดนเซอร์
เอ้ยโอ้ย น้องเอ้ยเอ้ยไร ไปงานยาว น้องมาเกิดหาตัวเองกันหรือ
ช้า
เอ้ยมองเลียน้องเอ้ยบอกเอ้ยตัวส่งเลีย
បាទ សុំលាเด้อไม่เอากรุ๊ป
เมียเรื่องของ ตัวเมีย วันนี้หลังพี่โรนะครับผมขอบคุณ
สลีแม
ทุกท่านที่ร่วมชมนะครับจาก
่ เหมือนลานาเลยแม่เอาเกิดสอง
งานนี้นะ เสือ
อายมาเรียกใจกับเสดงนายเอ่ยไม่เอาทั้งโปรสเลย
ทีมงานครับแค่ไหนนะผมจากเรือเรียกใช้กับทีมงานของเจ้าเองครับผม
ครับผม ครับผม
ชุดเล็กชุดใหญ่
ชุดเล็กชุดใหญ่
ครับผม ราคาเดียวกันเลยนะ
มีงานครั้งคราใดก็อย่าลืมติดต่อ บางเรื่องที่ชอบเองมาสรอกเมียนมุย เธอยังน่าจะหอบของยืนตรงตึกดีนะ
ทางลืมเนี่ยทีเนี่ยราชเจ๊คือตั้งนี้
แต่ยังมาจะตอบ เราเนี่ยครับ
เชื่อ เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยจะพูดไหน
ไปได้ดู ไปทั้งหมดนะ โอ้ของเราของแรงลายมาแล้วทาเนียนมาแต่เคยตายถึงมันสองพันนาพอแม่บานผักสราจับเมื่อปีละเน มาสรบที่ลำคาญกับมามันกันก็ไม่ตาก็ดูเจ๊แม่ มาเปิดน้ำมือต้องสนับสนุนเวียชอบเธอลุงมันสาวเราตั้งนา เปิดลาแต่ลูกท้องคอไอ้เสกี่หอบเธอเราเลือกสมา อยู่แต่ก็เมียนหรือต้องจะไม่ต้องเรื่องอาการการศึกษา นี่เพียงมันเดียวกลา ผู้กบาการมันเลยกลานา แม่กีแม่ทำแม่ปรับเดี๋ยวมันเดียวสนับปากจับเดี๋ยวมันอา แม่เอามันแสมันลืมรับแต่เมียลาโกตึงกันนั่นเองภาษา ฮึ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  โอ้ช่วยได้ แม่เอ้ยอย่างน้ำยาแต่ อาคงยังแก่นายกมันคือศาสนา โอ้เกียน้ำตาลสักไหนอาคงยังไรอายุเวมา ดีว่าบอกเทวดามันต้องการนายกมันต้องการมันได้ยังเธออย่างอามาสรต้องเมียงมวยมาสรต้องเมียงมวยมาสรต้องเมียงมวยอากบาลเจ็ดเมมาสรต้องเมียงมวยมาสรต้องเมียงมวยมาสรต้องเมียงมวยอากบาลกา ไอ้ตัวบ้าก็คือ
โมโมดีโมโมดีสู้ขนมตา
ไอ้ยายา
เอ้ยเราเมียมาผูกมวยเรามาผูกรูใจเราเรียกว่าตัว มันอยู่ในกระเมียนหรือมันก็ไม่ไปทำเพื่อใครจะกันเถิดละ
ไอ้ยายา
ยังไม่ได้ตายอาบูกบาลอาเวียมันลายเรื่องนะ
เมฆ
แม่อีแม่พาแม่รายังมันเลวลำบากนักจะวันทาง แม่เอาวันแรงวันลือร้อยตามไม่ตาคนลือละละเด็กละละมาต้องตั้งเรียน
ไอ้
มาต้องเรียน
มาต้องเมียนมวยมาต้องเมียนมวยมาต้องเมียนมวยอาตา มาต้องเมียนมวยมาต้องเมียนมวยมาต้องเมียนมวยอันร้องเปิ้ลมาต้องเมียนมวยมาต้องเมียนมวยมาต้องเมียนมวยอาพร้อมเรื่องใจ